แย่แล้วมติกอน.ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยยอดยาว ปีนี้หมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำข่าวร้ายมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยยอดยาว อ้อยปนกาบใบนะครับ จากมติกอน.เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งกอน.ได้ประชุมปรึกษาหารือนะครับ และมีมติตามที่โรงงานน้ำตาล เสนอเรื่องเข้าสู่สอน.นะครับ ว่าปีนี้มีอ้อยปลอมปนกาบใบอ้อยยอดยาวมากมายนะครับ ที่ส่งเข้าสู่โรงงานน้ำตาลทำให้ปริมาณการหีบสกัดน้ำตาลนั้น เสื่อมประสิทธิภาพนะครับ ได้ปริมาณน้ำตาลต่อตันอ้อยนั้นน้อยนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ ดังนั้นทางกอน.นะครับ จึงได้ประชุมคณะกรรมการบริหารนะครับ จึงมีประกาศมติระเบียบนะครับท่านผู้ชม สอน.ได้ประกาศมติ มีมติประกาศระเบียบของกอน.ฉบับใหม่ ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา เรื่องโรงงานมีสิทธิ์จะไม่รับอ้อยไฟไหม้ที่เกิน 20% นะครับ คือทางเดิมคือกอน.มีระเบียบนะครับ ให้โรงงานน้ำตาลรับอ้อยไฟไหม้ไม่เกิน 20% ของแต่ละวันสำหรับอ้อยที่เกิน 20% ของแต่ละวัน ให้โรงงานอนุญาตให้โรงงานปฏิเสธการรับอ้อยได้นะครับ ซึ่งอ้อยไฟไหม้ที่เกินก็อาจจะไม่ได้ขายในวันนั้นนะครับสำหรับอ้อยไฟไหม้ซึ่งเป็นระเบียบใหม่ของกอน.และเรื่องกำหนดนะครับปริมาณนะครับประสิทธิภาพการผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยนะครับ จึงพ่วงไปถึงอ้อยปลอมปนกาบใบอ้อยยอดยาวนะครับ ซึ่งจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสดเหมือนปีที่ผ่านมานะครับสำหรับอ้อยยอดยาวและอ้อยปลอมปนกาบใบนะครับ ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสดเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ จากมติของกอน.ฉบับใหม่นะครับ ซึ่งอ้อยยอดยาวอ้อยปลอมปนกาบใบนะครับ ก็จะถูกหักอยู่แล้ว 20 บาทต่อตันอ้อยนะครับ และก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสดเหมือนปีที่ผ่านมาสำหรับมติใหม่นี้นะครับ ก็ถือเป็นข่าวร้ายของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ก็พึงระวังนะครับ การตัดอ้อยก็ ซึ่งการตัดอ้อยด้วยรถนะครับ ซึ่งขาดแรงงานคนนะครับ ใช้รถคีบขึ้นนะครับ ก็ธรรมดาก็ย่อมมีกาบใบปลอมปนไปด้วยนะครับ ชาวไร่ก็พยายามถึงที่สุดนะครับ ในการร่วมมือร่วมใจนะครับ การตัดอ้อยสดในปีนี้ลดการเผา แต่ทางโรงงานก็ยังเข้มงวดนะครับ ทางกอนก็ยังเข้มงวดนะครับ ซึ่งอ้อยยอดยาวก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือกับอ้อยที่ปลอมปนกาบใบนะครับ จะถูกบันทึกว่าเป็นอ้อยปนเปื้อนนะครับ อ้อยไม่สะอาด อ้อยด้อยคุณภาพนะครับ ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือในการช่วยเหลืออ้อยสดเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับในการมีข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะครับสำหรับพันธุ์อ้อยพันธุ์ใหม่ที่ทางสอดนะครับ ได้วิจัยพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ได้อ้อยพันธุ์ใหม่ 4 สายพันธุ์นะครับ ท่านผู้ชมมีพันธุ์ที่ 1 พันธุ์ผอยทอง ที่เหมาะกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ทนแล้งปลูกในดินทรายได้นะครับสำหรับพันธุ์ผอยทองนะครับ พันธุ์ที่ 2 ทองเอกนะครับ เหมาะกับพื้นที่ภาคกลางลุ่มน้ำต่างๆนะครับ พันธุ์ที่ 3 ทองหยอดนะครับ พันธุ์ที่ 4 ทองหยิบนะครับ 4 สายพันธุ์นี้ที่พัฒนาคิดค้นด้วยศูนย์วิจัยของสอนนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และธกสได้ขยายเวลาชำระหนี้ไปอีกเป็น 8 ปีนะครับ จากเดิม 6 ปีเป็น 8 ปี พักชำระหนี้ในปีนี้ พักชำระหนี้และดอกเบี้ยในปีนี้นะครับ เข้าร่วมโครงการได้นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทุกวันทำการของธกสนะครับ ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีสองข่าวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าร่วมโครงการธกสพักชำระหนี้ได้นะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยติดต่อสอบถามที่ธกสใกล้บ้านท่านที่ท่านถือบัญชีธกสอยู่นะครับสำหรับขยายระยะเวลาพักชำระหนี้ไปอีกเป็น 8 ปีนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ